การบำเพ็ญธรรมในยุคขาว ชีวิตศิษย์รัก บำเพ็ญธรรมได้ก้าวหน้าหรือไม่ ในทุกช่วงชีวิตการบำเพ็ญธรรม เจออุปสรรคมากมาย อาจารย์เชื่อว่า เจ้าทั้งหลายจะผ่านพ้นไปได้อย่างงดงาม ในทุกช่วงชีวิตการบำเพ็ญธรรม และแน่นอน ศิษย์จะรักษาบุญสัมพันธ์ไว้อย่างดี ฝึกฝนกายใจให้เยี่ยงจิตฟ้า และพร้อมเป็นสะพานบุญที่ดี เชื่อมโยงระหว่างแดนอนุตตระ สู่เวไนยทั้งหลายในโลกี ได้ผูกบุญสัมพันธ์กับธรรมะอย่างผู้รู้ตื่น โดยเริ่มจากจิตแห่งศรัทธา จะบำเพ็ญธรรม และก้าวศึกษาเรียนรู้คัมภีร์จิตแห่งตน ศึกษาอนุตตรธรรมอย่าลังเล จงก้าวเดินพิสูจน์ด้วยตนเอง การที่ธรรมะลงปรกโปรด ด้วยเคราะห์ภัย และจิตใจเวไนยนั้นตกต่ำ บัดนี้ ธรรมได้ลงกอบกู้ เจ้าจะต้องเชื่อมั่นจริง การที่จะเชื่อมั่นธรรม จะต้องศึกษาหลักเหตุผลด้วยตนเอง เพราะธรรมะเป็นสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง ดุจดังจิตใจแห่งพุทธะเดิม คงสว่างสดใส เหตุที่ญาณมืดมน เพราะแปดเปื้อนด้วยปฏิกูลกิเลสทั้งหลาย จึงไม่สามารถสว่างแจ้งได้แท้จริง ดังนั้นเมื่อศิษย์รักได้พบผ่านวิถีธรรม จงตระหนักบำเพ็ญจิต ฟื้นฟูสู่ความบริสุทธิ์ให้ได้จริง ศิษย์รักเอ๋ย ศิษย์รักเอ๋ย ในหลายชีวิตที่ผ่านมา ทั้งอดีตและปัจจุบัน บำเพ็ญธรรมแล้ว เจ้าอย่าให้ชีวิตแห่งเรือธรรมจมหาย ก่อนที่จะใกล้ถึงฝั่ง ผู้บำเพ็ญธรรมในอดีต และปัจจุบันได้จมหายก่อนจะถึงฝั่ง ดังนั้น บำเพ็ญธรรมมิใช่เรื่องล้อเล่นแห่งชีวิต จะผ่านความสุขหรือทุกข์นั้น เจ้าจะต้องยินดี และยืนหยัดร่วมเคียงข้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อย่าให้พุทธบุตรร่วงจมหายจากแดนพุทธะ จงฉุดช่วยให้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร ศิษย์รักเอ๋ย ศิษย์รักเอ๋ย ในยามที่บำเพ็ญปฏิบัติธรรม เจ้ายิ่งต้องเข้าถึงหลักจิต สัมผัสให้ถึงคุณวิเศษแห่งไตรรัตน์ การที่เจ้าได้รับธรรมะ จงอย่าได้ปล่อยทิ้งขว้าง น้อมนำกลับสู่จิต บำเพ็ญกายปลอม สู่ธาตุแท้แห่งพุทธะ อาศัยโอกาสดีชาตินี้ได้พบผ่าน ตัดความลังเลใจ แล้วตั้งใจจริงศึกษาธรรมะ ศิษย์พึงตระหนัก คุณค่าชีวิตอยู่ณที่ใด ในโลกี ทุกชีวิตมีวัยที่แตกต่าง ระดับการฟังธรรมเข้าใจความหมายก็แตกต่าง ดังนั้น วัยเยาว์ วัยกลางคน วัยชรา สร้างคุณค่าแห่งชีวิตได้เช่นกัน ขอเพียงมีจิตตั้งมั่น ในการประพฤติความดี สร้างบุญกุศลให้ชีวิตของตน และบรรพชน อาบอิ่มในรัศมีธรรม ร่วมบำเพ็ญ ร่วมสร้างบุญวาสนา หากชีวิตดุจดอกไม้ที่เบ่งบาน ได้งดงาม แต่ทว่าผ่านกาลเวลาก็ร่วงโรย แม้จะชื่นชมชีวิตผู้อื่นดีเพียงใด แต่ถ้าหากศิษย์บำเพ็ญสร้างสรรค์ชีวิตตนเองได้เกิดคุณค่า ก็ย่อมดีแท้ ศิษย์รักเอ๋ย ศิษย์รักเอ๋ย ยามใดที่เจ้าแหงนมองฟ้า รู้ไหมว่าพระแม่องค์ธรรมฝากความห่วงใยคำนึงถึงศิษย์ ในการรอคอยได้ผ่านภพชาติ ผ่านการเวียนว่ายมาแล้ว 60,000 ปี ก็ยังคงรอคอยบุตรเดิมกลับยังบ้าน ก่อนตะวันจะโพล้เพล้ ขอคนดีจูงมือกัน นำพามวลพี่น้องกลับยังบ้านเดิม ไปกราบพระแม่องค์ธรรม ไปร่วมงานชุมนุมหลงหวา แห่งอริยปราชญ์เมธี เจ้าจงอย่าลืมคำมั่นสัญญา เจ้าจงอย่าลืมความรักที่มี ศิษย์แลอาจารย์ ดุจดังพ่อลูกผูกพัน สายสัมพันธ์นี้จักไม่เสื่อมคลาย แม้โลกาจะหมุนเวียนเปลี่ยนไป อาจารย์ก็ยังเป็นห่วงศิษย์ เป็นเพื่อนศิษย์เกินข้ามผ่าน ทุกๆความทุกข์ ทุกๆความสุข ทุกๆความหนาว ขอเจ้าจงเชื่อมั่นเถิด